สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ ที่นี่กว้างมาก และดอกไม้สวยๆเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณด้านหน้าของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เอง เคยเป็นสถานที่จัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติเมื่อปี พ.ศ. 2549 และปี พ.ศ. 2554 ค่ะ เราจึงเรียกกันติดปากอีกชื่อหนึ่งว่าพืชสวนโลกนั่นเอง และที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้พืชสวน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านการเกษตร และวัฒนธรรมของเชียงใหม่ด้วยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามา เราก็จะเจอกับสวนดอกไม้ที่ใหญ่มาก เขาปลูกดอกไม้ไว้เต็มพื้นที่ และดอกไม้ก็กำลังบานสะพรั่งรับลมหนาว สวยงามมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบสวนดอกไม้ ขอบอกว่าต้องที่นี่เลยค่ะ สามารถถ่ายรูปได้ทุกมุม เลือกตามใจชอบได้เลย และที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นี้ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของเชียงใหม่ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องไม่พลาดที่จะมาแวะเที่ยวชมกันค่ะ เราจะเดินชมดอกไม้ไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ ยังมีไฮไลท์ของที่นี่อีกหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนกล้วยไม้ เรือนดอกไม้เมืองหนาว เป็นดอกไม้ของยุโรปนะคะ รวมไปถึงหอคำหลวง ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมทั้งหมดที่กล่าวมาเลยค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีพื้นที่กว่า 470 ไร่ ชื่ออุทยานหลวงราชพฤกษ์หมายถึงสวนของพระมหากษัตริย์ ต้นราชพฤกษ์ก็คือต้นคูนหรือลมแล้งในภาษาเมืองของภาคเหนือ และยังเป็นดอกไม้ประจำชาติไทยด้วยค่ะ
ได้สักการะบูชา จะก่อให้เกิดความสงบสุขร่มเย็น
เราเดินมาสู่สวนของโซนแรกแล้วค่ะ และนี่คือโซนถัดมาค่ะ เป็นสวนถวายพระพร อยู่ด้านหน้าก่อนถึงหอคำหลวง เขาจัดเป็นสวนที่มีทางเดินยาวไปจนถึงลานต้นโพที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปค่ะ และยังมีศาลาดอกไม้ให้เราได้นั่งพักและถ่ายรูปสวยๆกันด้วยค่ะ และนี่คือลานต้นโพแห่งความจงรักภักดีค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสมถวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งประดิษฐานอยู่ทั้งสององค์ อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ องค์พระพุทธรูปนี้ได้มาจากการหล่อรวมใบโพธิ์ทองแดง ที่พระสกนิกรเขียนอวยพรให้แก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จำนวนถึง 179,500 ใบ ในช่วงจัดงานพืชสวนโลกในปีพ.ศ. 2549 ค่ะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าลานต้นโพค่ะ จะมีสัญลักษณ์เป็นโดมสีทองโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ค่ะ และนี่คือสวนที่อยู่หลังลานต้นโพ เขาจะตกแต่งสวนด้วยรูปปั้นฝูงช้างแม่ลูก ดูสวยงามและสบายตามากเลยค่ะ ที่นี่เขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทั้งปีเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาช่วงไหน ดอกไม้ก็จะสวยตลอดค่ะ เพราะว่าเขาจะปลูกดอกไม้ตามฤดูกาล ทำให้มีดอกไม้สวยๆตลอดทั้งปีค่ะ เราจะไปชมดอกไม้ด้านหน้ากันต่อค่ะ ไปกันเลย และนี่คือซุ้มดอกไม้ค่ะ เขาจะแขวนดอกไม้ไว้ด้านบนตลอดทางเดิน เราสามารถถ่ายรูปกับดอกไม้แบบสวยๆกันไปเลย ว้าว ดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง สวยงามมากๆเลยค่ะ เยอะมาก ละลานตาไปหมด ดูกันจนเพลินเลยค่ะ และนี่คือซุ้มอุโมงค์ที่ปกคลุมด้วยดอกไม้ค่ะ ซึ่งสวยงามและร่มรื่นมากๆ เรากำลังจะไปชมเรือนกล้วยไม้กันค่ะ ไปกันเลย และนี่คือเรือนกล้วยไม้ค่ะ เดินเข้ามาก็เจอดอกกล้วยไม้ดอกใหญ่ๆ สีสวยๆเต็มไปหมดเลย เรือนกล้วยไม้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่จะมาชมและมาถ่ายรูปกันค่ะ ว้าว ดอกกล้วยไม้เยอะมาก สวยอลังการมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่จะต้องไม่พลาดที่จะมาเรือนกล้วยไม้กันด้วยนะคะ เราจะไปชมเรือนดอกไม้กันต่อเลยค่ะ ซึ่งอยู่ติดกันนี่เอง เป็นเรือนดอกไม้เมืองหนาวของยุโรปค่ะ และนี่คือดอกไม้เมืองหนาวค่ะ เป็นดอกไม้ต่างประเทศจากยุโรป ซึ่งมีมากมายหลายชนิดมาก เดินชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอบอกว่าสวยมาก ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิค่ะ ซึ่งจะต้องควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับดอกไม้เมืองหนาว จึงทำให้ห้องนี้ค่อนข้างเย็น และดอกไม้ก็สดสวยบานสะพรั่งเลยค่ะ นอกจากเรือนกล้วยไม้แล้ว เรือนดอกไม้ก็ยังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากๆเช่นกันค่ะ เราสามารถถ่ายรูปกับดอกไม้ได้ทุกมุมเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูป รับรองว่าสวยสุดๆเลยค่ะ อยากให้มาเห็นกับตากันจังเลยค่ะ ว่าดอกสวยแค่ไหน สวยมากๆเลยค่ะ เดินชมดอกไม้จนอิ่มตาและอิ่มใจกันแล้ว เราก็ไปชมสวนข้างนอกกันต่อเลยค่ะ และนี่คือสวนที่อยู่บริเวณโดยรอบของเรือนกล้วยไม้ค่ะ เขาจัดเป็นสวนที่หนาแน่นไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ จึงทำให้ร่มรื่นและเย็นสบายค่ะ เราเดินมาจนสุดสวนแล้วค่ะ และเราจะไปชมหอคำหลวงกันต่อ ไปกันเลย นี่คือหอคำหลวงค่ะ สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองราชย์ครบ 60 ปี และพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา ในปีพ.ศ. 2549 ค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมล้านนาที่เป็นอาคารครึ่งไม้ครึ่งตึก2ชั้น โดดเด่นเป็นสง่าอยู่บนเนินดินค่ะ และสองข้างทางเดินสู่หอคำหลวงจะปลูกต้นราชพฤกษ์ไว้ตลอดแนวเลยค่ะ แนวความคิดในการสร้างมาจากคุ้มหลวงคือที่ออกว่าราชการของกษัตริย์ล้านนาในอดีตค่ะ และภายในแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ คือชั้นบนเรียกว่าหอคำจัดให้เป็นหอเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และชั้นล่างเป็นส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติ พระอัจฉริยภาพ และพระราชกรณียกิจของพระองค์ค่ะ นี่คือบริเวณด้านในของหอคำซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาค่ะ นี่เป็นบริเวณโดยรอบด้านนอกของหอคำค่ะ เราจะเข้าไปชมความสวยงามด้านในกันค่ะ นี่คือภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ เป็นภาพจิตรกรรมที่ลงรักปิดทองแบบไทยกำมะลอ ลงสีเทาและสีทอง เป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ขณะทรงงานและเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชมโครงการตามพระราชดำริจำนวนทั้งหมด 38 ภาพค่ะ นี่คือวิวข้างนอกเมื่อมองออกมาจากหอคำหลวงค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นบรมโพธิสมภารค่ะ มีฉัตรสีทอง 9 ชั้น พุ่มดอกบัวตูม 9 พุ่ม เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของรัชกาลที่ 9 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์มาที่นี่ที่เดียว เหมือนได้ไปเที่ยวหลายสถานที่เลยค่ะ ได้ชมทั้งสวน ชมดอกไม้ และชมสถาปัตยกรรมล้านนา ซึ่งมีความสวยงามมากๆ คุ้มค่าที่ได้มาเยี่ยมชมจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบทริปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทริปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ